ผลงานของ Wanda Chaima ครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 300,000 บาทครับ หมายเลข 142 ครับ 300,000 บาทครับ หมายเลข 21 ครับ 320,000 บาทครับ 340,000 บาทครับ 360,000 บาทครับ 380,000 บาทครับ 400,000 บาทครับ 420,000 บาทครับ 440,000 บาทครับ หมายเลข 6 ครับ 460,000 บาทครับ หมายเลข 69 ครับ 480,000 บาทครับ หมายเลข 55 ครับ 500,000 บาทครับ ราคาต่อไปอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับ หมายเลข 6 ครับ 550,000 บาทครับ นับครั้งที่ 1 ครับ นับครั้งที่ 2 ครับ และ 500,000 หมายเลข 33 ครับ 600,000 บาทครับ หมายเลข 6 ครับ 650,000 บาทครับ นับครั้งที่ 1 ครับ นับครั้งที่ 2 ครับ และ 650,000 บาท หมายเลข 6 นับครั้งที่ 3 ครับ ขอแสดงความดีด้วยครับ หมายเลข 6 ครับ